สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มานะครับสอบถามทักทายกันได้เหมือนเดิมนะครับร้านตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับซ่อมประกอบคอมนะครับ ระบบน้ำเปิดระบบน้ำปิดนะครับมาได้เลยเพื่อนๆทักทายสอบถามกันมาได้เลยครับ รับประกอบนะครับรับแก้ระบบน้ำนะครับสอบถามมาได้ทักทายมาได้นะครับ ระบบน้ำปิดนะครับระบบน้ำเปิดผมก็รับทำนะครับ ระบบน้ำเปิดเนี่ยก็อยู่ที่งบประมาณของเราแล้วเพื่อนๆนะครับ ที่จะทำนะครับ ก็เจ็ดแปดพันนะครับขึ้นไปนะครับก็กำลังดีถ้าเป็นซื้อชุดน้ำก็สั่งได้ Shopee Lazada เขามีขายนะครับชุดสำเร็จรูปก็ อยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวนะ ชุดที่สำเร็จรูปหมายความว่ายังไม่ได้ดัดท่อครับเป็นท่อแข็งหรือว่าเป็นสายยางมันมันจะต่างกันไปนะ ราคาไม่เหมือนกันฮะ แต่ว่าปั๊มเนี่ยถ้าท่านไหนอยากจะใช้นานๆนะครับปั๊มควรจะเป็นยี่ห้อแบรนด์ที่ดังๆแล้วก็มีคุณภาพนะครับ นะครับ คือตัวเบาตัวโรเตอร์ของปั๊มมันจะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับเป็นพวก ดี ห้า มันจะทนนะครับ นะครับยี่ห้อดังๆส่วนมากก็ทนหมดนะเพื่อนๆนะครับทนหมดเลยทนทนนะฮะ ว่าอยู่ที่การใช้การวางปั๊มนะครับ ส่วนส่วนบล็อกนะก็มีหลากหลายราคาตัวนี้ราคาหลักพันนะเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเทียบกับความสวยงามของพวกแบรนด์ดังๆก็ตัวนี้ก็ไม่ค่อยจะ สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ใช้ได้นะผมพอดีผมเอามาลองตัว อ่า ซี พี ยู เดี๋ยวเสียบยัง ซี พี ยู ผมนะ คือมันปรับค่า ซี พี ยู ขึ้น นะเพราะว่าน้ำปิดมัน มันเหมือนกับ มันสูงมากไม่ได้แบบมันมีข้อจำกัดของมันอยู่ ครับ อ๋อลืมเปิดเอ เดี๋ยวนะ ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ คีย์บอร์ดผมไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนคีย์บอร์ดตัวนี้ นะครับไม่ได้เปิด เอ็ม เอส ไอ Test ดูอุณหภูมินะครับ มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ เปิดติดยาก บูตช้า บูตผิดปกติ มีความร้อนสูงนะครับเพื่อนๆ มาได้เลย ทักทายสอบถามกันมานะครับ มีซ่อมประกอบนะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับเพื่อนๆ ราคาไม่แพงครับสำหรับประกอบชุดน้ำก็คือ หนึ่งพัน บาทนะครับ ค่าประกอบค่าดัดท่อนะครับ หนึ่งพัน บาท เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท สองพัน บาทนะครับ สองพัน กว่าบาทแล้วแต่นะ เพราะว่าบางบางตัวนี้โอ้โหถอดให้ถอดรื้อทั้งหมดเลยมัน หรือใส่ด้วยถอดด้วยอะไรเงี้ยมันมันทำยากอะก็อาจจะคิด สองพัน นะครับ แต่ปกติถ้าลูกค้าซื้อชุดสำเร็จรูปมาผมดัดให้ใส่เลยนะครับ ผมก็คิดแค่พันเดียวนะเพื่อน นะ จะได้เครื่องที่ render นิ่งๆครับ ลื่นๆไหลๆเลย
This is how it happened. This is how the Batman died. Nine months ago, Joker was cremated. I pressed the button and burnt the evil bastard myself. And then we waited. Gotham braced itself for the inevitable power struggle. But it didn't come. Crime actually fell. Deep down, I knew war was coming.
อยู่หน้าเวทีนะครับ ร้านอยู่ชั้นสองซอย สิบแปด
I was just waiting for someone to pull the trigger.
จุดเอ่อหลัง ดี ไอ วาย ครับ เจอ ดี ไอ วาย เดินเข้ามาเลยร้อยเมตร นี่นะครับเพื่อน ทักมาถามได้ครับผม
Thanks.
No problem.
Thanks, honey. So, what'll it be? The usual?
เอ่อระบบน้ำเปิดนะครับ ท่อมันใหญ่กว่านะครับ ปั๊มมันแรงกว่านะครับ ยังไงมันก็
You know what?
การระบายมันก็ดีกว่าระบบน้ำปิดอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ ว่า
Whatever you say,
ระบบน้ำปิดมันอาจจะดูติดตั้งง่ายนะครับเขาก็จะมีหน้าจงหน้าจอด้วยนะครับ ดูนู่นดูนี่ดูนั่นนะอันนี้เราดูผ่านซอฟต์แวร์ได้เหมือนกันนะฮะ หรือเพื่อนๆท่านไหนจะเลือกที่เป็นจอนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็มีบล็อกที่เป็นจอมาให้แล้วนะครับ อยู่ที่งบนะครับ อยู่อย่างที่บอก ลูกเล่นมันเยอะนะครับผมสำหรับระบบน้ำปิดนะครับ แล้วแต่งบนะครับ
There's a guy smoking over
แต่ทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยเน้นปั๊มนะฮะปั๊มต้องดีดีหน่อยนะครับ ดีดีไม่ดีหน่อยดีมากครับ
Wait here.
มันจะอยู่ได้เป็นสิบสิบปีเลยฮะ หม้อน้ำด้วยนะครับ นะครับ พัดลมด้วยนะครับพัดลมต้องเป็นแบรนด์ที่ แข็งแรงครับ ก็ ลองดูลองดูนะครับ
Excuse me, sir. There's no smoking in here.
การ render มันจะนิ่งๆนะครับเพื่อนๆอุณหภูมิมันจะระบายได้ตลอดนะครับ ได้ต่อเนื่องนั่นเองนะสำหรับระบบน้ำเปิดนะ เพื่อนๆคิดง่ายๆนะครับเพื่อน น้ำเปิดกับน้ำปิดนะครับ ปั๊มปั๊มอยู่ตรงไหนใช่ไหมปั๊มอยู่ตรงนี้เพื่อนปั๊มนี่ใหญ่เลยนะครับใหญ่ ดีห้า ตัวโรเตอร์นี่เป็นเนี่ยมองเห็นเนี่ยเป็นลูกข่างใหญ่ๆนะครับ ขนาดนี้เลยครับ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะครับ หมุนเพื่ออัดแรงดันน้ำขึ้นมานะครับรอบตัวนี้เป็นพัดลมนะครับหมุนแทบมอง ไม่ทันเลยอะมันความแรงมันสูง มันก็จะ ดันความร้อนออกความเย็นเข้านะครับ ก็จะหมุนเวียนกันไป หมุนเวียนไปไหนเนี่ยถังพักหรือหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำตรงนี้ นี่ถังพักน้ำนะครับหม้อน้ำก็คือ มันจะรีดรีดพัดลมจะแรงมากครับ ตรงนี้จับนี่เย็นๆเลยนะ มันจะรีดเป่าให้มันเย็นแล้วก็ลงถังพักแล้วก็ อัดมาเหมือนเดิมดันมานะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แน่นอนครับมันเย็นกว่าอยู่แล้วฮะ เย็นกว่าน้ำน้ำเปิดอยู่แล้วครับยังไงก็เย็นกว่านะครับ สิ่งสำคัญนะเพื่อนนะ ตัวปั๊มมันไม่ได้อยู่ที่บล็อกนะครับความร้อนของแผงวงจรปั๊มเนี่ย นะครับจะไม่มีจะไม่ส่งผลความร้อนโดย เพิ่มขึ้นนะครับผม นะครับนะครับเป็นเป็นบล็อก อย่างเดียวเลยนะครับ เป็นบล็อกอย่างเดียวเลย เวลาเราเล่นเราทำงานเนี่ยมันมันจะไม่สะดุดนะครับที่ ซี พี ยู นี่ผมปรับเลยเลย speed มันอีกนะครับ
Scarecrow's threat worked.
ผมปรับที่ สี่จุดเจ็ด นะครับ ตัวนี้ สี่จุดแปด ก็ได้นะเพื่อนนะ
Yesterday, there were six point three million people in Gotham City.
แต่ผมเน้น ที่ สี่จุดเจ็ด นะครับ ผมว่า ความแรงนี่มันโอเคนะ <laughs> สำหรับ Ryzen
Today,
Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้นะ ครับ
not so many.
ลื่นดีอ่ะ อันนี้ผมใส่การ์ดจอ ผมเคยลองกับ สามศูนย์หกศูนย์ นะ แล้วก็ สามศูนย์หกศูนย์ Ti แล้วก็มาลองกับ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ก็
The only people left on the streets are the sort that enjoy the chaos.
โอเคสำหรับคนงบน้อยนะครับก็เกมก็เล่นได้นะครับ เล่นได้ เล่นได้ เล่นได้เกือบทุกเกมนะครับสำหรับผู้ใช้ทั่วไปที่ไม่ได้เน้นความคุ้มค่าและประหยัดนะครับสำหรับ
Stop.
การ์ดจอรุ่นเก่าๆรุ่นนี้ยังใช้งานได้ดีนะครับ
It worked. Not enough good people left to stop.
สำหรับการทำงานนิ่งๆนะครับ ถ้าเราหาได้แบบสดๆร้อนๆแบบสดๆใหม่ๆพูดผิดเพื่อนนะครับหาแบบอ๋อเราต้องดูเป็นนะ เวลาซื้อของมือสองนะครับ ถ้าซื้อของใหม่มันดีอยู่แล้วเพื่อนนะครับนะครับ ถ้าซื้อของใหม่อยากซื้อของใหม่ เราก็แค่มีตังค์นะครับ เราก็ไปซื้อแล้วก็มาประกอบแค่นั้นเองครับเราอยากได้ตัวไหนเราก็
It took just twenty-four hours for us to lose control of the city.
ประกอบได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับประกอบได้เลยนะครับ
Tonight, Gotham's relying on one man to save us all.
แบทแมนเดี๋ยวมาเทสกันต่อนะครับเพื่อนประมาณนี้นะ สอบถามทักทายได้เลยกับร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรี